ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับปีเตอร์อยู่กับเกม PAYDAY 3 ครับผมมีเกมเพิ่งเปิดมาประมาณได้อาทิตย์หนึ่งละเป็นเกมที่เพิ่งเปิดนะครับเป็นเกมปล้นธนาคารหรือว่าแบบ Money Heist Simulator อะไรเงี้ยชอบเรียกก็โอเคมาเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยครับผมมันมีให้ปล้นเนี่ยหลายด่านมากนะเราก็สามารถที่จะแบบเลือกอาวุธได้นะมันจะปลดล็อกอาวุธตามเลเวลของเรานะครับยิ่งเล่นเยอะก็อาวุธก็ยิ่งปลดเยอะอะไรอย่างงี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยด่านแรกเลยครับผมนี่เป็นด่านแรกนะซึ่งไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องราวของมันนะครับผมก็ขี้เกียจอ่านก็ไปลุยเลยดีกว่านี่ครับเป็นการปล้นธนาคารเป็นด่านแรกโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย นี่ครับผมธนาคาร SCB แต่ไม่ใช่ของไทยนะมันเป็นธนาคารหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้นะครับก็เจอห้องเรียบร้อยละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหลกเฉยแหลกเฉย ก็เราก็จะมากับบอทนะครับอีก3คนบอทอีก3ตัวกับมนุษย์อีก1คนก็คือเรานะครับก็มันบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในธนาคารครับผมก็ทำตามภารกิจเลยเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เป็นธนาคารเราต้องเข้าทางนี้เหรอ ต้องไปไหนวะ Turn off power grade turn off นี่เหรอ ใช่ป่าวะ คือผมก็เล่นไปแล้วแหละด่านเนี้ยแต่ว่าลืมไปละเอ้ย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นนะไม่มีสะเดาะกุญแจโอ้โอคนเต็ม เพื่อจะปลดล็อกห้องนี้ทำไมอ่ะ <laughs> สะเดาะกุญแจห้องนี้ทำไมอ่ะโอเครีบขึ้นได้ไหมตำรวจมีกล้องวงจรปิดอยู่เข้าได้ปะมันไม่น่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลตรงนี้ น้อง ตำรวจมาอีกแล้วว่ะตำรวจมายืนเฝ้าเลยเหรอไม่เห็นหรอกกล้องหันไปนู่นแล้วไม่มีใครเห็น ใส่หน้ากากแล้วมา กูไม่ stealth แล้วกูไม่ stealth แล้วหมอบลงไป ไม่สตรงไม่ stealth แล้วทีเนี้ยกูเอาเลยละกัน ให้กูไปเอาอะไรวะ ไม่สนใจแล้วนี่ไงให้มาตรงนี้ใช่ไหมให้รอเอาของจะเอาของมาส่งตรงนี้ เข้าประตูนี้นั่งรอได้ไหม ทำลายกระจก เพื่อเป็นทางหลบหนีเมื่อไหร่ของจะมาส่งเนี่ยโอ้ตั้ง50วิเอ้ากูมากับคนเหรอเนี่ยเมื่อกี้ยังได้บอทอยู่เลยมาไงวะของยังไม่มาอีกเหรอเป็นไรบ้าง โอเคไม่เจ็บไปเราต้องเอาของไปวางข้างบนนะครับชั้น2เรามาปล้นธนาคารไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้ผมบอกเลยจุดไฟจุดไฟ เพื่อเราจะเจาะพื้นนะครับตอนนี้เรากำลังจะทำการเจาะพื้นลงไปขโมยเงิน ในตู้เซฟด้านล่างเปิดก่อนเลยอันนี้มีอะไร ฮึบมีกระสุนดูกล้องวงจรปิดครับว่าเวลาเล่นกับเพื่อนก็แบบว่าถ้ามีตี้เล่นนะสนุกมากผมบอกเลยเกมเนี้ย มีตี้เล่นอะเอากระสุนมาไม่แบ่งใครด้วยเอาคนเดียวพอเราก็ต้องขึ้นไปเอา ของข้างบนโอ้ตำรวจไม่สนนะเราไม่สนปล่อยมันยิงเราไปเราจะขึ้นบนอย่างเดียวเอามาแล้วเหรอ สองคนนี้เป็นงานสองคนนี้เป็นงาน สนุกมากแบบว่าเข้ามาปล้นเบื่อๆอย่างนี้ก็ยิงตำรวจเล่นไปซะต้องเตรียมปิดระบบฮะอุ้ย คุณตำรวจกำลังเปิดนี่ไงกูว่าแล้วไม่ทัน ต้องปิดอันไหนอันนู้นจัดการเองผมจัดการเองทุกคนปิดระบบเขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยนะครับที่มันเนี่ยอยากจะได้คีย์การ์ดห้องนี้มากเลยอะต้องไปหาที่ไหนวะเอ้ยใจเย็นดิผมกำลังชักแม็กอยู่คุณตำรวจโอ้ย โอ้ยลองเดินเข้าห้องอื่นนี่ที่มันแบบว่าพอจะมีมีดคัตเตอร์มีคีย์การ์ดให้เราเปล่าวะอยากได้คีย์การ์ดว่าไงเพื่อนออกทางนี้ได้ปะ ได้คีย์การ์ดเปิดห้องนี้ว่ะในนี้น่าจะแบบว่ามีหลายร้อยล้านบาทอะรอนะครับเราแค่เหลือแค่รอตรงนี้รอให้มันเจาะเสร็จเราจะได้เงินเป็นหมื่นล้านกลับบ้านไปใช้แบบชิวๆ โอเคกระเป๋ามาส่งแล้วนะเดี๋ยวเราต้องลงไปเอากระเป๋า1ใบมีคนลงมาเอาอย่างวะยังไม่มีต้องเอาเป็นว่ามันคือเชื้อเพลิงนะครับเอาไว้แบบว่าเป็นเชื้อเพลิงใส่ไอ้ตรงไฟนั่นเองนะครับให้มันแบบว่าไฟลุกแรงขึ้นนะให้มันเสร็จไวขึ้นนั่นเองว้าว โอ้ my god ระบบความปลอดภัยปิดไป ยาใครวะเนี่ยเน้นความอลังการเอ้ยกระจกนี้ไม่ทำไมมันบางอย่างวะทำไมเล่นด่านอื่นมันต้องยิง2นัด3นัดหรือวะทำไมด่านนี้ไม่ยิงนัดเดียวแตกเลยวะนี่มีอะไรกระสุนเหรอกระสุนของใครขอ1อันละกันนะ อุ้ยตกใจยิงเพื่อนซะโอ้มีตัดกระจกด้วยจะตัดไปทำไมเนี่ยโอเคเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนึกว่าเสร็จแล้วโอ้โออะไรวะโดนไฟฟ้ายิงเหรอโอ้ my god เก็บหมดอะเก็บหมดตี้อะตำรวจนะไม่สนใจหรอกนะถ้ามันแบบว่าเราเป็นโจรอะเราจะอ่อนข้อให้ตำรวจเราก็ไม่ได้ตังค์ดิใช่ป่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จวันเนี้ยโอ้ตำรวจจะเสร็จไหมวันเนี้ยมาดิยิงหัวยิงหัวไม่ตายหมวก3เหรอถ้ายิงตำรวจเล่นก่อนแล้วกันช่วงเวลานี้ นั่นคืออะไรวะ คืออะไรวะ ขึ้นไปชั้นบน เสร็จแล้วนะน่าจะเสร็จแล้วป่ะวะ เดินติดนี่ครับได้รูแล้วลงไปข้างล่างเลยอุ้ยปืนไขวะเนี่ยไปเลยเพื่อนกำลังสะเดาะประตูนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็น จุดอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะจุดหาของอะมีเพชรพลอยอันนี้มีแหวนเพชรให้เรามีก้อนเงิน1ก้อนเอ้ยตำรวจมาเอาไป1ลูกเต็มๆทุกนาย เอาไปเลยนี่ก้อนนี้เยอะกว่าครับโยนให้บอทก่อนไปกันเถอะไปกันเถอะโดนปืนช็อตไฟฟ้ายิง แล้วเพื่อนๆอ่ะมันเอากระเป๋ามาโยนนี่ใช่ป่ะเอาโอ้โหกูอันนี้ตั้งนานโอเคโยนออกไปก่อนขอเกาะหน่อยในนี้มันจะมีกองเงินอยู่นะทุกคนเนี่ยทุกตู้เนี่ย ต้องตามหาว่าอยู่ตู้ไหนถ้าตู้เล็กๆตู้บางตู้ก็จะแบบว่ามีเงินแค่ก้อนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจะมีตู้หนึ่งอ่ะที่มีกองเงินนี่ไงแบบนี้ไงโยนก่อนโยนก่อนเปิดตู้ต่อมีอีกหนึ่งม้วนมีอีกหนึ่งกอง มีปะมีแหวนเพชรอันนี้มี1ปึกเพื่อนๆกูไปกันยังเนี่ยไม่มีอ่ะตู้นี้ไม่มีน่าจะเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้าย เงินตำรวจเต็มไปหมดเลยเคลื่อนย้ายเงินมาไว้ตรงนี้เงินทั้งหมดที่มีต้องทำการเคลื่อนย้ายครับอย่าไปสนใจพวกตำรวจพวกนี้เลยมันยิงเราไม่ตายอยู่แล้วนะครับเล่นโหมดง่ายอันนี้เล่นโหมดง่ายเงินหมดยังเหลืออีก1กระเป๋าเฮ้ยคาราเต้คาราเต้ ที่จริงก็เอาเงินแค่นี้เนี่ยมันก็พอแล้วนะครับสำหรับพวกเงินอะไรพวกเนี้ยเพื่อนกำลังฮิวแต่ว่าไอ้ตู้เล็กๆนั้นก็ใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็การเอาแต่ว่ารีบจบเกมดีกว่ากลัวตายนั่นเองต้องเปิดปิดสวิตช์ไฟฟ้าครับ ตู้นู้น sniper เล็งเราอยู่โอเคปิดสวิตช์ระบบเรียบร้อยครับต่อไปก็รอรถมา รอรถเพื่อนเรามานะครับเราก็จะเอาเงินเก็บใส่รถนั่นเองย้ายเงินโอ้ยโดนใครยิงวะเนี่ยโอ้ยเกาะแตกเอ้ามีกระเป๋าอยู่แล้ววะเนี่ยโอ้ยจะตายห่าโอ้ยโอ้ยเต็มที่มากโอ้ยโอ้ยต้องวางยาแล้วทีนี้ก็ต้องวางยาแล้วโอ้ยตายห่าแล้วsniper เล็งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ขนาดกูเล่นโหมดง่ายกูยังจะตายห่าอยู่แล้วใจเย็นเพื่อนรักโอ้ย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  sniper ยิงมันอยู่ไหนวะ ไม่เอ้ยต้องให้ยิงไม่อยากจะยิงหรอก sniper อะไรพวกนั้นเอ้าเพื่อนกูร่วงโอ้ตำรวจโหดมากเลยว่ะไปเอาเงินก่อนต้องย้ายเงินนะหุ่นย้ายเงินโอ้กูโดนในคาราเต้เตะ อันนี้นี่คือแม่งแบบบางมากนะไอตัวเนี้ยแต่ว่ามันทำเราล้มแต่ว่ายิงแค่ 2-3 นัดมันก็ตายแล้วไง วิ่งแบบไม่สนใจละเอาใส่รถเลยโอ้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 ยโดนยิงโดนยิงเจ็บจัด เจ็บจัดเลยยังไม่หมดยังเหลืออีกหลายกระเป๋าครับต้องเคลื่อนย้ายมีคนทิ้งเกาะไว้ขอเกาะนะเพราะเกาะเราแตกหมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วมั้งทุกกระเป๋าออกเลยเปล่าวะเพื่อนไปเลยเปล่าเพื่อนรักว่าไงโอ้ยยังไม่หมดหรอ ตำรวจพอยังอ่ะเก็บขึ้นไปอ่ะมึงโยนลงข้างล่างทำไมไปดิกลับบ้านปะกลับบ้านเลิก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  อนุวิ่งไปเอาอะไรวะ sniper ด้านบนเรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนไม่กลับบ้านกันเหรอโอเค กลับบ้านกันเถอะเฮ้ยไม่คิดจะกลับบ้านเหรอต้องทำอะไรอ่ะโอ้โหปลดล็อกประตูแม่งเอ้ยรอนานเกินปลดล็อกประตูเร็วปลดล็อกกลับบ้านแล้วทุกคนเพื่อนเรามันกำลังไปปลดล็อกประตูอยู่แต่ว่าเกมนี้นี่คือปืนยิงง่ายไม่มีแรงดีดเลย ยิงสนุกดีครับเอามึงเปิดประตูให้กูอย่างเนี้ยไปที่กลับบ้านกันเร็วอยากกลับบ้านแล้วเมื่อมันยืนในวงวะโอ้โหน็อกจนได้เจริญเจริญ ไปดิมึงไม่กลับบ้านกันน่ะ โอ้ยชื่อญี่ปุ่นไปเร็วดิมึงไม่อยากกลับบ้านหรือไงอ่ะ เขายืนรอในนี้กันโอ้โห เร็วดิ รอมึงคนเดียวเนี่ยไม่มีกระเป๋าด้วยรอตั้งนาน แม่งเอ้ยจบแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ ปล้นธนาคาร เคก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับผมกับการปล้นธนาคาร มันก็ไม่ได้ปล้นธนาคารอย่างเดียวนะมันปล้นอย่างอื่นด้วยหลายอย่างนะครับโอ้ตอนนี้ได้เงินมา 250,000 นะเยอะมากนะค่อนข้างเยอะ กระเป๋าขาดไปใบเดียวครับผมก็โอเคมาเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปปล้นอะไรกันต่อ